เดี๋ยวจะพามาเชื่อมต่อตัวมอเตอร์ประตูไฟฟ้าเข้ากับแอปพลิเคชัน Smart Life นะครับเพื่อทำการสั่งงานเปิดปิดประตูด้วยโทรศัพท์มือถือเนี่ยสำหรับท่านที่โหลดแอปพลิเคชันมาแล้วนะครับก็สามารถที่จะเข้าแอปได้เลย แล้วก็ทำการเพิ่มอุปกรณ์โดยไปที่สัญลักษณ์บวกนะครับแล้วก็กดเลือก Add Device นะครับเพื่อทำการค้นหาอุปกรณ์อย่าลืมเปิดบลูทูธของโทรศัพท์แล้วก็ on สวิตช์ของตัวมอเตอร์ไว้ด้วยนะครับรอการค้นหาอุปกรณ์ในตัวแอป Smart Life สักครู่นะครับถ้าไม่ติดปัญหาตรงไหนก็จะมีตัวอุปกรณ์ขึ้นมานะครับตัวอุปกรณ์จะมีชื่อว่า ดับเบิลยู เอฟ เอช นะครับทำการกดเลือกแล้วก็เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ในบ้านของเรานะครับให้กับตัวอุปกรณ์เนี่ยเราใส่รหัสผ่าน Wi-Fi ในบ้านให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็รอการเชื่อมต่อประมาณ หนึ่ง นาทีนะฮะแล้วแต่สัญญาณอินเทอร์เน็ตของแต่ละบ้านบางทีอุปกรณ์เราตั้งไกลจากตัวเราเตอร์ก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับเมื่อเราทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการตั้งชื่อของตัวอุปกรณ์ได้เลยนะครับอย่างของบ้านผมเนี่ยผมตั้งว่าประตูรั้วหน้าบ้านนะครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะทำการสั่งการทำงานของประตูไฟฟ้านะครับสั่งเปิดปิดผ่านแอปพลิเคชัน Smart Life ได้เลยนะครับ